สวัสดีสมาชิกช่อง PINGSANBOOK ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคลายข้อสงสัย สำหรับผู้ไม่ได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เพราะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกร ก่อนทำการรับฟังหากท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตาม รบกวนช่วยกด Subscribe หรือกดติดตาม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ คลายข้อสงสัย ไม่ได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เพราะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกร เนื่องจากระบบคัดกรอง AI ได้พิสูจน์ว่า บุคคลที่อยู่ในครอบครัวที่ทำเกษตรกร ซึ่งได้ลงทะเบียนกับหน่วยงานการเกษตรต่างๆนั้น มีรายชื่อจัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกรอยู่แล้ว จึงไม่ได้รับสิทธิเยียวยามาตรการดังกล่าว ตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรอย่างไร 1. เกษตรกรจะมีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทุกปีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. การขึ้นทะเบียนจะเป็นรายครอบครัว โดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นคนมาขึ้นทะเบียน 3. ในการกรอกรายละเอียดสมาชิกในครอบครัว จะให้ระบุด้วยว่ามีสมาชิกในครอบครัวเป็นใคร และสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยทำเกษตรกรรมประกอบไปด้วยใครบ้าง 4. มาตรการเยียวยา 5,000 บาท กำหนดหลักเกณฑ์ให้ครอบครัวที่ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และสมาชิกในครอบครัว เฉพาะที่ช่วยทำเกษตรกรรม ระบบจะคัดกรองว่าประกอบอาชีพเกษตรกรจึงไม่ผ่านเกณฑ์ 5. ที่ผ่านมารัฐบาลใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรชุดเดียวกันนี้ ในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นค่าเพาะปลูก ค่าเก็บเกี่ยว ค่าปัจจัยการผลิต เป็นต้น และ 6. จะมีมาตรการเยียวยากลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะออกมาเร็วๆนี้ โปรดรอรับการช่วยเหลือ และขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ